เขามีเรื่องโทร
โอ้ย
คนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้โทรหาอาจารย์แคนอาจารย์
ถ่าย MV นะเงี้ย
เออ
แคนไม่รับกระดาษ
นี้ทิ้งนะเพราะว่าเรามาต่อเพิ่ม
โทรหาพระเจ้ารักกัน
เออเดี๋ยวเราต้องต่อตอนแต่งหน้าใช่ปะ
ไม่ถึงกันแต่ฉันโทร
เราต้องใช้อันนี้สไปซ์
อ่ะให้ดูดูตัวเอง
มันต้องใช้ตรง
ได้ไหม
นี่ลุงไม่ใช่มันต้องใช้แบบตรงเนี้ยเนี่ยตรงหัวทิ่มอ่ะลุง ลุงหัวทิ่มไอ้เนี่ยเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยว
ปาก
แป๊บนึงนะ นี่ไงอันนี้เขาไว้ทาตรงนี้เออแล้วก็ปัดเข้าไปเออ
โต๊ะ
กลิ้งไปไหนละ คือยังไม่ทันกินเลยกลิ้งละไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอพี่ลุกขึ้น
มันเงาวะ แค่นี้ก็พอแล้ว เติมแก้มนิดนึง
เฮ้ยเอิร์ธก็ต้องมี ของผู้ชายก็ต้องเป็นดาว
ดาวดาวสีทองก็ได้ของใช่
สีเทา
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่พาลูกกินผัก
ของเอิร์ธติดตัวของเอิร์ธอะเอาเราต่างหูได้เลยนะ
เนี่ยติดตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย
นี่ไงติดให้ละ
เท่เท่
เฮ้ย
เลื่อนลงมาไหม
แบบ เหมือนสไตล์แบบใหม่ไง
เท่ระเบิด
โดล่าเอาอย่างนั้นนี่
ดาวใหญ่เต็ม
สไปซ์แกทาแก้มแล้วแกเอาอันเนี้ยไปแปะดิมันจะแบบออกสีชมพูนิดๆอ่ะ
เต็มคนละลูก
อันไหน
อันเนี้ยแกทาปัดแก้มเสร็จแล้วใช่ไหมแกก็ไปปัดปัดแบบแตะๆนิดนึงอ่ะแล้วแกก็ไปตบอ่ะมันจะแบบนี่มันจะแบบอ่อนๆ
เฮ้ย ผีเสื้อติดมาด้วยได้ไง อ้าวมีผีเสื้อมันก็ติดตา
มันจะเหมือนแบบ อ่อนๆอ่อนๆอ่อน
ฉันขาดอะไรตรงหน้า ลืมละขอลิปอันนั้นหน่อย
ๆตัวไหนนี่นะ ของฉัน
อ๋อคิดว่าไอลิปมีอันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้นานเลยเกดดูดิ เกดอันนี้ไม่ได้ใช้นานเลย
พี่แก้มประมาณนี้ได้ยัง เก๊บอกว่าคนอื่นจัดเต็มยกเว้นฉัน
ทำไมอ่ะ
วันนี้ใครช่วยพี่เกดล้างจานเนี่ยโซดาเปล่า
ก็เขาแต่งเต็มกว่ากัน
ใครจะอยากได้คะแนนพิเศษเนี่ย
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
แล้วพอมาเสร็จแล้วก็กอดคอแล้วก็เตะฝั่งนู้นหนึ่งสอง
อ๋อทีเนี้ยฉันก็ต้องทำท่าค้างไปเลยใช่ปะ
หนึ่งสอง ใช่แล้วก็ ไปหลบฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็ตอนที่ฉันกับลุงอะทำแบบนี้เสร็จทำอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้แล้วลุงไปอย่างนี้อย่างนี้เสร็จสไปซ์อะก็ มายืนตรงกลางวิ่งจากฝั่งนู้นมายืนตรงกลางโอเคแล้วก็กอดคอเตะขาเสร็จแล้วสไปซ์อยู่ตรงกลางสไปซ์ทำอย่างนี้ฉันกับลุงทำอย่างนี้สไปซ์ก็ออกไปก็จะเป็นท่อนที่ฉันซ้อมกับพี่กัน โอเคไหม
มันก็คือเป็นแบบ อะไร
มาซ้อมมา
ตรงนี้เหรอ
โหแดดกำลังดีเลย
ร้อน ก็กำลังจะเข้ามาก่อนพวกแกหมด
ยังไง
ไม่มันช้าเกินไปแกต้องรีบเข้ามา ดีที่ไม่ได้อัดคลิปเมื่อกี้แค่ซ้อม
ก็คือฉันต้องรีบเข้ามากว่านี้ใช่ปะ
ใช่
ไม่ก็คือลุงฟังนะแบบนี้เสร็จไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจฉัน เธอมาตั้งจ้องหน้าฉันทำไมล่ะ
ก็ทำแล้วนี่
อ่ะรอบนี้อัดจริง รอบนี้อัดจริง
อัดจริงนะใช่ไหม
เกต
แป๊บ
แบบลง
แป๊บ โอ้
สไปแล้วตอนออกสไปต้องมาฝั่งนี้สไปอย่าไปยืนรอด้านหลังค่ะ
ร้อนอ่ะ
แล้วฉันจะลืมทำ
หนึ่ง